อุ๊ยร่วง
เจ็บอะไร แตกเลย ตอบไม่ได้เลย
จะมีแดดไหมเนี่ยวันเนี้ย
สีอะไร
เปลือกไข่
อันนี้สีอะไร
ไปทำปุ๋ย
อันนี้นะ สีขาว
นี่ ก็ขายไข่ขายข้าวไข่เจียวเนาะเก็บเปลือกมาตาก ไว้ทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ มันเทออกไม่หมดนี่มันจะมี โปรตีนอยู่ตรงนี้นี่น้ำขาวๆน้ำไข่ขาว